เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA MT สิบห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจดยี่สิบสอง เลยนะฮะ คันนี้เดิมๆเลยนะครับผมจากโรงงานนะ สวยๆ เงาๆ กริบๆเลยนะฮะ ชุดสีเดิมนะครับผมจากโรงงานเครื่อง ร้อยห้าสิบห้า ซีซีนะฮะ เดิมจากโรงงานเช่นกันขับขี่ใช้งานได้ปกติเลยนะฮะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับ คันนี้รถบ้านพร้อมขับขี่ใช้งานนะอ่าโช้คหน้า upside down นะครับลูกค้าดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะฮะรถสวยสภาพดีเท่ๆแบบนี้อย่าให้พลาดเลยนะครับรถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับร้านเราตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะโซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยครับลูกค้าระบบไฟติดครบนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยรถพร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ อ่าเจ้าคันนี้นะฮะลูกค้าเลขไมล์นะอยู่ที่เท่าไหร่ สี่หมื่น โลนะครับผมนะเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันเลยดีกว่านะฮะ อ่าเครื่องนิ่มๆนุ่มๆเลยนะฮะสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องนะฮะ อ่าประมาณนี้เลยนะฮะเครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะครับผมรถพร้อมขับขี่เลยอ่าเจ้าคันนี้นะฮะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้นะยอดดาวน์ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลยคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเช่นกันครับ